สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักสู้ชีวิตนะฮะทุกท่านเข้าสู่รายการจันทร์บันดาวนะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆเพราะนี่คือรอบ 50,000 บาท เอาแล้วเป็นไง้พี่
โอ ย
และท่านที่ผ่านเข้ารอบมาทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะคะ หมายเลขแรกของเราหมายเลข 25 เด็กสุดในรายการของเรา น้องแก้มเด็กที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนคนที่สองหมายเลข33ปูนขมาดเองน้องต้นหรือลูกชายผมเองครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะเพิ่งเข้ารอบมาสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะคะแม่ลุงของน้องอ้วนนั่นเอง
หมายเลขที่ 47 ครับผม
47ค่ะ
ครับผม
นอกเหนือจากพวกเรา 4 คนวันนี้
ค่ะ
ฮะ
เรายังมีสักขีพยานซึ่งเป็นศิลปินเป็นแขกรับเชิญของเรา2ท่าน
ใช่
และแขกรับเชิญของเรา2ท่านวันนี้ในหนึ่งท่านนั้นน่ะทำให้ซีแบบ เขาบอกว่า ทำให้ซีมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจาก
ปกติ
เราเคยเห็นไหมปกติเขาเคยเรียบร้อยไหม
โอ้ย
เคยอยู่ไหม
มุกไปโน่นมุกไปนี่
ไปโน่น
เขาเดินตรวจ
มุกไปโน่น
ไปนี่
งานเขาเดินตรวจงาน
และไม่ใช่ตรวจงานเธอไม่ต้องมาเข้าข้างกัน
พอละ
อยู่ห้องแดนเซอร์เวลาแขกนักร้องผู้หญิงมา
นิ่งมาก
เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไร
ถ้าผมนิ่งไปอย่าแปลกใจเพราะว่าใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่
เดี๋ยว ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจอยู่ที่ไหนไปไหน
อยู่ที่แขกรับเชิญครับพี่
แนะนำไปเลยดีกว่าใครบ้าง
เฮ้ยแนะนำดีกว่าว่าแขกรับเชิญใครวันนี้
วันนี้สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็หล่อที่สุดเช่นเดียวกันขอต้อนรับนะครับคุณเอมี่กลิ่นประทุมและคุณเคลลี่ธนพัฒน์ครับ วันนี้นะฮะเขาจะมาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวถามพี่เคลลี่ก่อนเลยนะครับพี่เคลลี่ก็มาหลายครั้งแล้วเนาะเป็นไงครับพี่เคลลี่ครับวันนี้ครับ
ครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกับพี่ๆเขาด้วย
ครับ วันนี้พี่เคลลี่ก็มาเป็นกำลังใจนะครับแล้ว
เดี๋ยวพี่พูดเองดีกว่า เฉยๆนี่เป็นไงบ้างรู้สึกวันนี้
ก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ได้มีโอกาสมา ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็จะมาเป็นกำลังใจให้ทั้ง 3 ท่านนะคะ แล้วก็มาดูพิธีกรเป็นพิเศษ ตั้งใจทำงานหน่อย
อะไรนะลูก
ตั้งใจทำงานหน่อย
ที่เขาบอกตั้งใจทำงานหน่อยเขาบอกพี่อะตั้งใจทำงานหน่อยเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงจบนะครับโหวตได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย
ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ซีครับว่าหมายเลข 25 หมายเลข 33 หมายเลข 47 เนี่ย ท่านผู้ชมเป็นคนกำอนาคตของเขาไว้เลยวันนี้เพราะใครก็ตามแต่ที่ได้เงินรางวัล 50,000 บาทวันนี้ต้องไปชิง 1 ล้านบาทในสัปดาห์หน้า
แน่นอน
งวดเข้ามาแล้วนี่คนแขน stand up หมดแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครับรักอย่างเดียวไม่พอนะฮะรักอย่างเดียวไม่พอเก็บไว้ในใจไม่ได้นะฮะต้องรีบโหวตกันด้วยนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนี่คือเรื่องราวของน้องแก้มผู้เข้ารอบท่านแรกครับเชิญครับ
โอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบางกอกตั้งหลายสองหลายว่า สวัสดีเจ้าหนูชื่อเด็กหญิงปฏิญญาคำมานะเจ้าชื่อเล่นชื่อน้องแก้มนะเจ้าอายุ5 ขวบนะเจ้าโตขึ้นหนูอยากเป็นนางเงือกค่ะ
ทำไมหนูอยากเป็นนางเงือกอะลูก
เพราะว่ามันลอยน้ำเก่ง
หนูฝันที่อยากโตขึ้นอยากจะเป็นอย่างอื่นไหมคะ
อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
พ่อกับแม่ของหนูมีอาชีพเขียนพัด ต้นไม้รูปน้ำตก
เป็นพัดที่ทรงบ่อสร้างนะเจ้าเป็นรูปลายวิวลายจีนเนี่ยเจ้ามาแหม4-5 ปีเปิ้นว่าฟองสบู่แตกแล้วค่าพัดมันก็ลดลงเจ้าก็เลยเหลือบัดเดี๋ยวนี้ถึงวันนี้เหลือแผ่นละ40 บาทก็เลยคนอยู่บ่ได้เขาปิกไปหมด พอถึงปี53งานก็บ่มีทำเจ้าแล้วก็แฟนก็ล้มป่วยเปิ้นเป็นเบาหวานเจ้าเส้นเลือดตีบเจ้า แล้วก็บัดเดี๋ยวนี้หมอเปิ้นก็ว่าภาวะไตเสื่อม
โหดร้ายจริงๆทำไม จริงพยอมเธอ กับน้องไม่พูดจา
และอาการของคุณพ่อล่ะครับที่ครั้งที่แล้วบอกว่าเป็นเบาหวานตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้คุณพ่อตาข้างซ้ายมองไม่ค่อยเห็นค่ะ หมอนัดก็จะไปตรวจพรุ่งนี้ค่ะวันอังคารคุณหมอนัดแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินเปิ้นมาเจ้าเพื่อมารักษาแล้วก็มาซื้อกินซื้ออย่างในครอบครัวเนี่ยเจ้า
พ่อกับแม่ของหนูมีตังค์ไม่เยอะค่ะสงสารพ่อแล้วก็สงสารแม่
เทปออกอากาศไปเป็นไงบ้างครับน้องแก้มขามีคนจำน้องแก้มได้ไหมลูก
จำได้ค่ะ
จำได้เหรอคะแล้วเขาพูดว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าหนูร้องเพลงเก่ง
ขอคะแนนอีกสักทีแต่เป็นภาษาเหนือได้ไหมลูก
เป็นภาษาเหนือห้องเป็นภาษาเหนืออ่ะ
ขอนึกคนบทให้หนูคือน้องตัวนะเจ้าหมายเลข25นะเจ้าน้องแก้มนะเจ้า พ่อของหนูเป็นโรคเบาหวานค่ะมีน้ำตาลเยอะมากเลยต้องไปหาหมอ หนูสงสารพ่อมากเลยค่ะ
ขอต้อนรับน้องแก้มหมายเลข25ครับ สวัสดีค่ะน้องแก้มพี่ซีขอนั่งตรงนี้นะ เขาพี่ไม่ค่อยดีนะคะถามอาการคุณพ่อหน่อยได้ไหมคะตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
พ่อท้องอืดเบาหวานขึ้นตาแล้วพ่อก็มองไม่เห็น
อ๋อตอนนี้คุณพ่อมองไม่ค่อยเห็นแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยได้เงินรางวัลไปน้องแก้มเอาเงินรางวัลไปทำอะไรคะ
เอาไปใช้หนี้ให้แม่แล้วก็เอาไปรักษาพ่อแล้วก็เอาไปเรียนหนังสือ
เอาไปเรียนหนังสือด้วยเนาะอยากรู้จังเลยว่าความฝันของหนูยังเหมือนเดิมหรือเปล่าครั้งที่แล้วบอกว่าอยากเป็นนางเงือก ตอนนี้หนูโตแล้วยังอยากเป็นนางเงือกอยู่ไหมลูก
ไม่อยาก
อ้าวถ้าหนูไม่อยากเป็นนางเงือกหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นดาราเหมือนพี่เอมมี่
ทำไมอ่ะทำไม
อยากเป็นดาราเหมือนพี่เอมมี่
ทำไมถึงอยาก
ทำไมอ่ะลูก
อยากได้เป็นแฟนพี่ซี
จะได้เป็นแฟนพี่ซี
วันนี้รอบ 50,000 แล้วลูก มีอะไรอยากจะบอกน้องๆที่อายุเท่ากับหนูไหม มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมลูก
ขอให้รักพ่อรักแม่แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆค่ะ
โอ้โห วันนี้นะต้องบอกจริงๆนะพี่เอกนะ ผมมีความรู้สึกว่า เราได้เจออภิชาตบุตรแล้วล่ะ หลายคนคงมีคำถามครับว่าคำว่าอภิชาตบุตรคืออะไร คือลูกที่เกิดมาแล้วมีคุณธรรม สูงส่ง ทำให้ครอบครัวมีชื่อเสียง ทำให้แม่มีความสุขผมมั่นใจครับว่าวันนี้หนูน้อยคนนี้ได้ทำทุกอย่างครบถ้วนแล้วจริงๆขออนุญาตนะครับพูดคุยกับคุณแม่นิดนึงครับคุณแม่ครับคุณแม่มีอะไรอยากจะบอกน้องไหมครับ
แม่อยากบอกว่าหนูเป็นคนดีที่สุดเลยลูก รักหนูนะ สู้ๆลูก
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ คุณผู้ชมครับ หนูน้อยใสซื่อและบริสุทธิ์นี้ยังต้องการแรงใจจากคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากจะให้กำลังใจน้องแก้มนะครับให้พิมพ์หมายเลข25แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับน้องแก้มจ๋าวันนี้หนูจะร้องอะไรลูกร้องเพลงอะไรคะ
สุดเดช
สุดฤทธิ์สุดเดชโอ้เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้หนูน้อยคนนี้ครับกับสุดฤทธิ์สุดเดชครับเชิญครับ
ตอบมันหน่อยทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจแต่กลายเท่าเสียคนเขาว่าใคร คงมาหลอก ยังพอจะหลบ กันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธ จะดำเสีย คิดที่เราแก่สุดขีดสุดจิตสุดใจว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรัก สุดชีวิตสุดกูก็เคยดูอยู่นึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองคิดดูก็เลยต้องจำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหาว่าใคร เขามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะดำเสีย คิดที่แล้วแกสุดขีดสุดติดสุดเด็ดว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี คิดแล้วแกสุดขีดสุดติดสุดเด็ดว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
พี่นั่งอยู่ตรงนู้นพี่ก็รักหนูเหลือเกิน ขอหอมแก้มทีนะ เข้าเพลงนี้ไม่ได้เข้าง่ายๆนะ เข้าจังหวะแม่น
เข้ายากเข้ายาก
ยาก
นี่นั่งพูดกันอยู่
ละมากเลยนะฮะ เชิญพี่เอกก่อนเลยครับท่านแรกครับ
คือเพลงทางนี้พี่ศรีวิธีเข้าเนี่ยมันเป็นจังหวะยกถูกไหมครับ
จังหวะยกค่ะ
จังหวะยกคือไม่ใช่จังหวะที่แบบตกปุ๊บเราร้องปั้งแล้วก็นะเราถึงจะร้องเข้าซึ่งมันจะเข้ายากมากก็เก่งมากเลยอ่ะเพราะรักสุดขีดชอบแบบมียกไหลเพราะรักสุดขีดสุดแล้วก็จะมีแบบท่านี้สองที คือมัน
ของยิงลีมาผสม
ตอนจบน่ารักร้องจบปุ๊บขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมคิดว่า หนึ่งโหวตของท่านเนี่ยเป็นการต่อลมหายใจกับผู้เข้าแข่งขันนักสู้ชีวิตทุกคนยังไงก็รีบหยิบโทรศัพท์แล้วโหวตกันเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ พี่ไฮครับ
ต้องบอกว่าน้องเขามีสมาธิมากนะสิทุกอย่างอยู่ในสมาธิหมดเลยเป็นเด็กที่แม่นจังหวะมากถือว่าหนูแบบเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากเลยนะลูกนะน้องแก้มหมายเลข 25 วันนี้ทำดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยู่ในมือของท่านแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ไฮครับ พี่ยงครับ
น้องแก้มนี่มีความจำเป็นเลิศเมโลดี้เขาแม่นมากตัวโน้ตก็ไม่เพี้ยนเลยนะ
ทุกตัว
มีเสน่ห์มากตอนยิ้มทำไมไม่ค่อยยิ้มเลยลูกฮะยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มเป็นเวลา
น่ารักมากการใช้ลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการร้องเพลงเพราะฉะนั้นเขาร้องเพลงอะไรก็แต่ ถ้าเกิดร้องและใช้ลมหายใจแบบนี้ถูกต้องแบบนี้เนี่ย คำว่าเหนื่อยไม่มีลูกร้องแบบนี้ถูกต้องมาก ส่วนเรื่องชีวิตก็น่าภาคภูมิใจแทนพ่อแม่นะ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณตั้งแต่ตัวเท่านี้5 ขวบนะฮะหมายเลข 25โหวตมาเยอะๆนะครับหนึ่งเบอร์ของท่านโหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครับน้องแก้มครับผม
ขอบคุณครับพี่ยงครับ พี่เคลลี่ครับ เป็นไงฮะ
เก่งมากครับน้องแก้มนี่เยี่ยมมากๆคือร้อง ได้สนุกสนานแล้วก็ ฟังคือถ้าไม่ได้ฟังจากเสียงว่าเป็นเสียงเด็กเราก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นเด็กร้องเนี่ยคือเก่งมากๆครับก็อยากจะฝากนะครับท่านผู้ชมทางบ้านถ้าชอบน้องแก้มยังไงก็โหวตเข้ามานะครับหมายเลข 25 นะครับ
ขอบคุณครับพี่เคลลี่ครับ แล้วคุณเอมี่กลิ่นประทุมนะครับ
เปลี่ยนโทนเสียง
ก็ มีเคยเอาเพลงนี้ไปร้อง แล้วก็มีปัญหาว่าจะเข้าตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วพอฟังน้องร้องแล้วเรารู้สึกว่าน้องเก่งมากเลยเก่งมากเลยนะลูกแล้วก็อยากจะเป็นดาราใช่ไหมคะแต่หนูต้องยิ้มเยอะๆนะคะ หนูยิ้มสิ ก็ยังไงพี่เอมี่ก็เป็นกำลังใจให้หนูนะคะเพราะว่าพี่รู้สึกว่า เด็กที่กตัญญูไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะก็ไม่ลำบากหนูจะต้องเจริญเจริญนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยกันโหวตให้กับน้องแก้มด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือความสามารถของเด็กตัวเล็กเพียง5 ขวบที่มาทำเพื่อแม่ทำเพื่อครอบครัวนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับในโลกใบนี้ที่เรารอได้ แต่มีอยู่2สิ่งครับที่เรารอไม่ได้ 1. การแสดงความกตัญญูกตเวที 2. การแสดงว่าเราเป็นคนดีและทำดีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ก็รอไม่ได้อีกเช่นเดียวกันคือโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับให้หนูน้อยคนนี้นั้นมีอนาคตที่สดใสต่อไปนะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับน้องต้น ลูกชายสุดที่รักของพี่ยิ่งยงนะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
หนูจะนำเงินไปรักษาพ่อค่ะ ช่วยบอกให้หนูด้วยนะคะน้องแก้มหมายเลข25ค่ะ